จดคะแนนของคุณไว้และตรวจสอบผลลัพธ์ของคุณเมื่อสิ้นสุดการทดสอบนี้ คุณชอบแกล้งคนอื่นหรือไม่ A ใช่แล้ว แต่เฉพาะเพื่อนสนิทเท่านั้น พวกเขารู้ว่าฉันไม่ได้ตั้งใจ B แกล้งทุกคนตลอดเวลา C ไม่เคยเลย ฉันกลัวที่จะทำร้ายความรู้สึกของพวกเขา D เฉพาะตอนที่พวกเขาแกล้งฉัน หากคุณเลือกตัวเลือก A คุณจะได้รับ ยี่สิบ คะแนน หากคุณเลือก B รับไป สี่สิบ คะแนน ใครที่เลือก C ได้ไป สิบ คะแนน ส่วน D รับไป สามสิบ คะแนน สัตว์ชนิดใดที่คุณคิดว่าเชื่อมโยงกับตัวคุณเอง A เสือดำ ฉันนั้นหรูหรารวดเร็ว และมักปกป้องตัวเองได้เสมอ B ลูกหมาน่ารัก ฉันอยู่ไม่รอดหรอกถ้าไม่มีครอบครัว C จิงโจ้ ฉันไม่เหมือนใคร และคุณก็ไม่สามารถเข้าหาฉันได้ง่ายๆ D กิ้งก่า ฉันสามารถเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ เสือดำทั้งหลายรับไป ยี่สิบ คะแนน ลูกสุนัขน่ารักรับไป สิบ คะแนน จิงโจ้ทำคะแนนได้ สามสิบ คะแนน และกิ้งก่าเอาไป สี่สิบ คะแนน ถ้าคุณกลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่ คุณจะทำอะไรเป็นอย่างแรก A กอบกู้โลก B ท่องโลก การเป็นซูเปอร์ฮีโร่นั้นบินได้ด้วยใช่ไหมล่ะ C ไปพบกับดาราคนโปรด D ใช้พลังพิเศษผลิตเงินเท่าที่ต้องการ ตัวเลือก A ให้คุณ สามสิบ คะแนน B ได้ไป ยี่สิบ คะแนน C เอาไป สิบ คะแนน D รับไป สี่สิบ คะแนน วันนี้เป็นวันเกิดของคุณ และเพื่อนๆก็เซอร์ไพรส์คุณด้วยรถยนต์ในฝัน คุณจะมีความสุขกับเรื่องนี้ไปนานแค่ไหน A หนึ่งสัปดาห์ น่าจะนะ จนกว่าความสุขจะหมดไป B ตลอดไป มันเป็นของขวัญแห่งชีวิต C มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ต้องมีมากกว่านั้นถึงจะทำให้คุณมีความสุข D คุณไม่ยอมรับมัน มันมากเกินไปและพวกเขาก็รู้หากคุณเลือก A เพิ่มคะแนนให้ตัวเอง ยี่สิบ คะแนน หากคุณเลือก B ได้ไป สิบ คะแนน ส่วน C ให้คุณ สี่สิบ คะแนน และ D ก็รับไป สามสิบ คะแนน คุณชอบอากาศแบบไหน A สภาพอากาศแบบชายหาด ความร้อน แสงแดด ท้องฟ้าสดใส B คุณรักหิมะ การเล่นนอกบ้านหรืออยู่ในบ้านในวันที่หิมะตกทำให้คุณมีความสุข C อากาศแบบฝนตก เสียงของมันช่วยให้คุณสงบ D สภาพอากาศเลวร้ายพายุฝนฟ้าคะนอง ทอร์นาโด พายุทราย พวกมันทำให้ชีวิตน่าตื่นเต้นมากขึ้น หากคุณชอบแสงแดดรับ ยี่สิบ คะแนนเพิ่มไปซะ แฟนคลับหิมะจะได้รับ สิบ คะแนน แฟนคลับสายฝนได้ สี่สิบ คะแนน ผู้รักสภาพอากาศเลวร้ายได้รับไป สามสิบ คะแนน คุณจะเลือกแสดงภาพยนตร์ประเภทใด A ดราม่า คุณรู้วิธีแสดงเพราะคุณใช้ชีวิตแบบนั้น B เบาสมอง อารมณ์ขันและการล้อเลียนของคุณช่วยได้ดีเลย C ซูเปอร์ฮีโร่ คุณรู้ด้วยซ้ำว่าชุดซูเปอร์ฮีโร่ของคุณหน้าตาเป็นอย่างไร D คุณอยากแสดงในภาพยนตร์นักสืบและไขปริศนาต่างๆ ตัวเลือก A ทำให้คุณได้ ยี่สิบ คะแนน B ได้ไป สิบ คะแนน C ทำให้คุณได้ สามสิบ คะแนน และ D มีค่าเท่ากับ สี่สิบ คะแนน คุณรู้สึกอย่างไรก่อนต้องพบเหตุการณ์สำคัญ A ประหม่าและกลัว คุณไม่อยากให้ใครผิดหวัง B ตื่นเต้น คุณชอบที่จะทดสอบตัวเองและชัยชนะของตัวเอง C สงบและมีสมาธิ นั่นคือสิ่งที่ช่วยให้คุณชนะเสมอ D เปล่าประโยชน์ คุณมักจะรู้สึกว่าคนอื่นๆให้ความสำคัญกับมันมาก หาก A คือตัวเลือกของคุณ รับไป สิบ คะแนน คุณเลือก B งั้นหรอ ควรค่าแก่ สามสิบ คะแนนเลย ถ้าเลือก C รับไป สี่สิบ คะแนน ส่วน D มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ คะแนน กิจกรรมใดที่คุณอยากจะเอาออกจากกิจวัตรของคุณตลอดไป A การสระผม เป่าผม และหวีผม มันช่างเสียเวลาจริงๆ B ต้องเลือกชุดที่จะใส่ให้หุ่นยนต์ทำแทนแล้วกัน C ทำอาหารนี่ไม่ใช่เรื่องที่คุณถนัดเลย D ทำความสะอาด เดี๋ยวมันก็กลับมารกเหมือนเดิมอีก หากตัวเลือก A เป็นทางที่น่าเลือก รับไป สิบ คะแนน ถ้าคุณเลือก B คุณเพิ่งได้ สามสิบ คะแนนไป กรณีที่คุณเลือก C ให้บวกเพิ่มไป สี่สิบ คะแนน ในที่สุด D ก็ทำให้คุณได้ ยี่สิบ คะแนน คุณเชื่อใจในประสาทสัมผัสใดมากที่สุด A การได้กลิ่น คุณสามารถสร้างน้ำหอมของตัวเองได้เลย B การได้ยิน คุณได้ยินเสียงบางคนกระซิบข้างถนน C การมองเห็น มีคนบอกว่าคุณมีตาอยู่ด้านหลังล่ะ D การลิ้มรส มันไม่เคยทำให้คุณผิดหวังเลย หากคุณเลือกกลิ่น คุณจะได้ไป สี่สิบ คะแนน คนที่ไว้วางใจในการได้ยินจะได้รับไป สิบ คะแนน หากคุณมีตาเหี่ยว ให้รางวัลตัวเองด้วย ยี่สิบ คะแนน การลิ้มรสของคุณทำให้คุณได้ สามสิบ คะแนน คุณกำลังเตรียมเดทแรกกับคนที่คุณชอบมากๆ มันจะเป็นยังไง A คุณจะเหมาโรงภาพยนตร์หรือท้องฟ้าจำลองสำหรับพวกคุณสองคนเท่านั้น B คุณจะทำอาหารหรูๆและเล่นดนตรีให้ฟัง C คุณจะพาพวกเขาไปที่ห้องเกมหาทางออกและให้พวกเขาโชว์ว่าตัวเองฉลาดและกล้าหาญแค่ไหน D คุณไม่ต้องเตรียมการเดทเลย คนอื่นต่างหากที่ต้องพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อสร้างความประทับใจให้คุณ ตัวเลือก A ทำให้คุณได้สิบคะแนน B ให้คุณสามสิบคะแนน ตัวเลือก C มีค่ายี่สิบคะแนน และหากคุณเลือก D นี่คือสี่สิบคะแนนของคุณ เวลาโกรธคุณจะทำอย่างไร A ไม่สนใจทุกสิ่งและทุกคน คุณต้องการเวลาให้ตัวเองเย็นลง B อ่านหนังสือเล่มโปรดหรือฟังเพลง C ร้องไห้ออกมา มันช่วยให้คุณรีสตาร์ทระบบ D คิดทบทวน คุณต้องเข้าใจสิ่งที่ทำให้คุณโกรธและหาวิธีเลี่ยงมัน ตัวเลือก A ให้คุณสี่สิบคะแนน ตัวเลือก B ให้คุณสามสิบคะแนน C มีค่าสิบคะแนน และ D มีค่าเท่ากับยี่สิบคะแนน เพื่อนของคุณกำลังจัดงานเลี้ยงขึ้นบ้านใหม่ คุณจะนำอะไรไปบ้าง A อาหารหรืออย่างอื่นที่นำไปใช้ได้จริง B คุณจะเขียนกลอนและทำภาพประติดฮาฮาแล้วใส่กรอบเพื่อให้เป็นที่น่าจดจำ C คุณจะถามพวกเขาว่าต้องการอะไรสำหรับการขึ้นบ้านใหม่ D ฮึม ไม่ให้อะไรเลย การปรากฏตัวของคุณนั่นแหละที่เป็นของขวัญที่ดีที่สุด ในกรณีที่คุณเลือก A รับไปสิบคะแนน B เพิ่มสามสิบคะแนนให้กับคะแนนของคุณ C มีค่าเท่ากับยี่สิบคะแนน และ D เอาไปสี่สิบคะแนน ปกติคุณเข้านอนกี่โมง A สี่ทุ่ม อย่างช้าที่สุดก็ห้าทุ่ม คุณจะต้องมีสุขภาพดี B ตีสองหรือดึกกว่านั้น จากนั้นคุณก็จะตื่นประมาณบ่ายสอง C นอนหลับคืออะไรหรอ ไม่เห็นเคยนอนเลย D สองทุ่ม คุณต้องการตื่นมาแล้วดูดี คนที่นอนอย่างรักษาสุขภาพได้ไปสี่สิบคะแนน นกฮูกท่องราตรีได้สามสิบคะแนน คนที่ไม่เคยนอนเลยได้รับยี่สิบคะแนน คนที่เข้านอนเร็วมากจะได้รับสิบคะแนน ข้อใดต่อไปนี้เป็นความคิดที่แย่ที่สุดสำหรับคุณ A จะไม่ทิ้งบ้านเกิดเลยตลอดชีวิต B เป็นคนทำงานทั้งหมดและดูคนอื่นได้เลื่อนตำแหน่ง C ให้คนอื่นเลือกทรงผมให้คุณ D ไม่เคยรู้แผนการต่างๆ คุณไม่สามารถอยู่ได้โดยปราศจากแผนการที่ดี ผู้ที่เลือก A รับไป สามสิบ คะแนน ตัวเลือก B มีค่า สี่สิบ คะแนน C ให้คุณ ยี่สิบ คะแนน D มีค่าเท่ากับ สิบ คะแนน เลือกการผสมผสานสีชุดที่คุณไม่เคยเบื่อที่จะสวมใส่ A สีขาวและดำ คุณดูดีมีระดับ B สีเทาและสีชมพู ดูเป็นทางการด้วยสีที่ตัดกัน C ส้ม ม่วง มรกต วิบวับด้วยสีฟ้า คุณชอบแต่งตัวสดใส D ลายทาง ลายจุด ลายลูกน้ำ คุณไม่สนเรื่องสี คุณสนเรื่องลวดลายต่างหาก ในกรณีที่คุณเลือก A รับเพิ่ม สี่สิบ คะแนน B ให้คุณ สิบ คะแนน C ให้คุณ สามสิบ คะแนน D มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ คะแนน ถึงเวลาสรุปคะแนนของคุณแล้ว หากคุณลงเอยด้วยคะแนน หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยสามสิบ พลังพิเศษที่ซ่อนอยู่ในตัวคือการล่องหน คุณสามารถหายตัวไปจากเหตุการณ์ที่คุณอึดอัดใจได้เสมอ ถ้าคุณไม่ต้องการให้ใครสังเกตเห็นคุณในการบรรยายหรือการประชุมทางธุรกิจ พวกเขาก็จะไม่มีวันได้เห็น คุณได้ สองร้อยสี่สิบถึงสามร้อยสามสิบ คะแนนหรือเปล่า ยินดีด้วย พลังพิเศษของคุณคือการบินได้ คุณทำสิ่งต่างๆได้เร็วกว่าคนอื่น บางครั้งพวกเขาขอให้คุณบอกความลับของการอยู่ที่นี่และที่อื่นในเวลาเดียวกันให้หน่อย คุณบินจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งและไม่เคยสาย คุณมักเป็นคนแรกที่ลองเทรนด์ใหม่ๆ หรือไปเยี่ยมชมสถานที่ใหม่ๆเสมอ ในกรณีที่คุณทำคะแนนได้ สามร้อยสี่สิบถึงสี่ร้อยยี่สิบ คะแนน สมองคุณสุดยอดไปเลย คุณเป็นหนึ่งในคนที่ฉลาดที่สุด คุณสามารถหาวิธีแก้ไขปัญหาต่างๆได้ภายในเวลาไม่กี่วินาที เมื่อชีวิตง่ายเกินไป สมองของคุณจะเบื่อ คุณมีอารมณ์ขัน และการล้อเลียนที่ยอดเยี่ยม คุณชอบที่จะวางแผนสิ่งต่างๆ และแผนของคุณก็ได้ผลเสมอ คนที่มีคะแนน สี่ร้อยสามสิบถึงห้าร้อยสิบ คะแนน คุณมีพลังพิเศษในการอ่านใจได้ คุณมีเพื่อนมากมาย และสามารถหาเพื่อนใหม่ได้ง่ายดาย คุณรู้สึกได้เวลามีสิ่งผิดปกติและรู้วิธีช่วยเหลือ อีกทั้งคุณยังสามารถทำให้คนอื่นเปลี่ยนใจได้ถ้าต้องการ หากคะแนนรวมของคุณคือ ห้าร้อยสิบ คะแนนขึ้นไป แสดงว่าคุณเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน เงินคุณไม่มีวันหมด วินาทีที่คุณรู้ว่าคุณสามารถใช้เงินได้มากขึ้น คุณก็จะใช้มันสร้างโอกาสดีๆ แถมคุณยังรู้วิธีการออมและวิธีการใช้จ่ายเงินด้วย